ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะน้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกิจกรรมดีๆของราชการในการดูแลเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ฤดูการผลิต 2567 และ 2568 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 1 กันค่ะ โดยจัดที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีเครื่องชั่งที่เป็นยุติธรรม คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะคะนำข้าวเปลือกมาขายที่ตลาดนัด บอกเลยว่ายิ้มแฉ่งกันเลยนะคะ เพราะว่าได้รับเงินสดกลับบ้านทันที เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะคึกคืนแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ
ของชาวนา ถัดจากนี้ไปก็ไม่ว่าจะเป็นที่ท่าแดงแม่งาน วันนี้พอดีตรงกับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เครื่องวัดความชื้นเขาเรียกว่าอะไรครับผู้บริหาร
นั่นเป็นเครื่องโด
95ได้ไหมครับทางผู้รับซื้อ
โอเคไหวไหม วันเดียววันเดียวได้ครับวันเดียวได้วันเดียวได้ครับ
ยิ้มหน่อยแล้วก็อย่าลืมเชียร์ลิเวอร์พูลหงแดงของผมด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศตลาดนัดข้าวเปลือกของจังหวัดเพชรบูรณ์คึกคืนและคึกคักมากๆเลยนะคะ และกิจกรรมนี้จะมีอีกครั้งที่ 2 และ 3 ในพื้นที่เพาะปลูกข้าวที่อำเภอหนองไผ่และอำเภออื่นๆ ที่ผลผลิตข้าวเปลือกกำลังจะออกสู่ตลาดนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ น้องไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้านะคะ น้องไมค์จะมาเล่าบรรยากาศดีๆ และแจ้งข่าวให้ทุกๆท่านทราบกันอีกนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่านด้วยค่ะสำหรับวันนี้น้องไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ